เจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนถูกปล่อยตัวจากบุรีรัมย์นะครับได้รับการยืนยันจากเพจของลุงเนวินเมื่อยืนยันปล่อยนักเตะไปแล้วแบ็กซ้ายใครจะมาแทนที่ครับ สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันหน่อยกับคลิปที่ถือว่าต้องแสดงความยินดีกับนักเตะไทยคนต่อไปที่จะมีโอกาสไปเล่นในลีกต่างแดนเล่นในลีกชั้นนำของเอเชียอีกหนึ่งลีกนั่นก็คือเคลีกของเกาหลีใต้ครับเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนถูกปล่อยตัวจากบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากเพจของลุงเนวินซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพจทางการของสโมสรบุรีรัมย์เหมือนกันเวลามีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆจากคุณเนวินที่ชอบจะสามารถติดตามได้จากช่องทางนี้ผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนะครับแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วงเดือนมกราคมข่าวของศศลักษณ์ไม่ใช่ข่าวลือนะครับเป็นเรื่องจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นณเวลานี้แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครติดตามกันนะครับสำหรับคิดไซโค้งอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ในช่องทาง YouTube พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปแบบนี้คุณจะได้เห็นก่อนเป็นคนแรกๆแล้วก็ใน Facebook ไม่เห็นคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับเรื่องของศศลักษณ์ไหประโคนมีข่าวมาจากทางฝั่งของเกาหลีใต้อีกแล้วนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยทางฝั่งเกาหลีก็ตีข่าวก่อนว่ากำลังที่จะเจรจาดึงตัวศศลักษณ์ไหประโคนแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าห่วงระยะเวลามันมีช่วงเวลาให้บุรีรัมย์ตัดสินใจน้อยเกินไปในสถานการณ์ที่บุรีรัมย์นั้นต้องการที่จะจบอันดับสองของตารางให้ได้แล้วก็ตอนนั้นผลงานของบุรีรัมย์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับช่วงสำคัญของเลขสองถ้าเกิดต้องเสียศศลักษณ์ซึ่งเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมไปจะส่งผลต่อการไล่บี้ บี จี มากรวมถึงอีกหนึ่งเป้าหมายก็คือการต้องเป็นแชมป์ เอ เอฟ เอ คัพให้ได้เพื่อที่จะไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มดังนั้นเนี่ยนะครับการที่บุรีรัมย์นั้นต้องรักษาตัวหลักแล้วก็ดึงต่างชาติดีเข้ามาเสริมก็เพื่อทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งแล้วก็สามารถทำอันดับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การปล่อยตัวเจ้าพีจึงไม่เกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับแต่ว่าล่าสุดข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากเว็บไซต์ Sport Dongka ซึ่งเป็นสื่อของเกาหลีก็บอกว่าชุนบุคฮุนไดมอเตอร์สแชมป์เคลีกทีมล่าสุดบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวก่อนหกเดือนปัจจุบันเนี่ยเจ้าพีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอดีตแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League สองสมัยมาตั้งแต่ช่วงต้นปีและจริงๆถ้าเกิดย้อนไปวงในเนี่ยเขาบอกว่าสนใจกันมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันปิดดีลกันไม่ลงสักทีหนึ่งแล้วก็อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่บุรีรัมย์จะตัดสินใจปล่อยเด็กออกไปถ้ายังคิดว่าเด็กคนนี้ไม่เขี้ยวพอไม่แกร่งพอแต่ในที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมในมุมมองของสโมสรนะครับก็เหลือเพียงแค่การตกลงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับและตลาดนักเตะของเกาหลีใต้ก็จะเปิดอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ทำให้โอกาสของศศลักษณ์เนี่ยจะได้ไปโลดแล่นในเคลีกช่วงเลกสองของฤดูกาลนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเคลีกเตะไปแล้วเนี่ยสิบแปดนัดนะครับบางทีมเตะสิบหกซึ่งชุนบุ๊กเนี่ยเตะน้อยกว่าเขาเลย สิ สิบหก นัดอยู่ที่สามก็มีโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูงด้วยและการย้ายทีมครั้งนี้ก็จะทำให้ศศลักษณ์กลายเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนรายที่สามครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยสโมสรอันซานกรีนเนอร์ทีมในเคลีกสองคว้าตัวอาร์สนาวีมังกัวลัมไปร่วมทีมและจากนั้นเนี่ยก็มีชองจู เอฟ ซี คว้าตัวมูฮัมหมัดคิวบาวกองกลางดาวรุ่งในวัยยี่สิบปีไปเป็นโควต้ารายที่สองก่อนที่จะถึงคิวของศศลักษณ์เป็นโควต้าอาเซียนรายล่าสุดคนที่สามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนจะเป็นสองคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าศศลักษณ์ย้ายไปในช่วงต้นซีซั่นของเคลีกเขาก็จะเป็นโควต้าอาเซียนรายแรกของเคลีกเกาหลีใต้ส่วนเรื่องของรายละเอียดที่ผมยืนยันนะครับว่าคิมซังซิกกุนซือของชุนบุ๊กเนี่ยสนใจในตัวของศศลักษณ์มานานแล้วเนี่ยนะครับอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองใครสนใจเนี่ยลองย้อนไปดูกันได้นะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ประกอบเป็นเหตุการณ์ล่าสุดก็จะเข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นรวมถึงหลายข้อความที่เคยต่อว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยว่าเล่นที่นี่เล่นจนเลิกก็ไม่ได้ไปต่างประเทศก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยทลายกำแพงเรียบร้อยและทำให้แฟนบอลนะครับต้องเห็นแล้วว่าบุรีรัมย์ทำอะไรก็ทำจริงแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าข่าวทางการออกทางฝั่งของเกาหลีใต้ก่อนและบุรีรัมย์ถึงออกข่าวเคลมอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญและก็ทำให้เด็กๆของบุรีรัมย์ก็คงจะมีไฟมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้กับโอกาสที่จะย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนและถามผมว่าข่าวนี้ออกมาถูกช่วงจังหวะไหมบอกได้เลยนะครับเป็นข่าวที่ออกมาถูกช่วงเวลามากเพราะว่าณเวลานี้ศศลักษณ์ต้องการความมั่นใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งที่จะเป็นตัวตายตัวแทนตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ของธีราทรบุญมาทันในนามทีมชาติด้วยความคุ้นเคยที่นิชิโนะเคยใช้งานอยู่ผมก็เชื่อมั่นว่าเจ้าพีจะเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆอยู่แล้วสำหรับการเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ของทีมชาติไทยเมื่อเห็นข่าวแบบนี้ผมเชื่อว่าเจ้าตัวจะมีพลังบวกที่จะใส่เต็มร้อยสำหรับทีมชาติเพื่อโชว์ให้เห็นนะครับว่าเขาดีพอเหมาะสมกับการออกไปค้าแข้งต่างประเทศอีกหนึ่งคนสำหรับนักฟุตบอลไทยที่ผ่านมาศศลักษณ์พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วนะครับในการเล่นทั้งลีกและก็ทีมชาติในช่วงอายุที่เขาควรจะเป็นแต่ว่าหลังจากนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องออกไปเล่นในต่างแดนนะครับเพื่อยกระดับตัวเองแล้วก็อัปเกรดให้ตัวเองเป็นนักเตะ A บวกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะเกรด A ศศลักษณ์ผมมองว่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับทีมชาติไทยแล้วก็เป็นตัวชั้นนำสำหรับนักเตะในไทยลีกบ้านเราฉะนั้นโอกาสที่ศศลักษณ์นั้นจะพัฒนาตัวเองมีสูงมากๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่ต่อในไทยลีกเนี่ยผมก็มองแล้วว่าแบ็กซ้ายการแข่งขันค่อนข้างจะสูงทั้งในลีกและก็ทีมชาติต่อหลังจากศศลักษณ์ที่มองว่าสูสีเลยเนี่ยอย่างเควินดิรมรามของการท่าเรือที่บาดเจ็บอยู่ถ้าเกิดว่าติดทีมชาติชุดนี้ก็ถือว่าเบียดกันได้ค่อนข้างสูสีคู่ขี้ไหนจะมีพีรพัฒน์โนชยาอดีตทีมชาติที่หลุดจากชุดนี้แต่ก็พร้อมจะกลับมาเสียบได้เสมอเหมือนกันรวมถึงเจนใหม่ๆก็ยังมีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมพวกนี้ก็อยู่ในข่ายทีมชาติที่คัดกับนิชิโนะหรือแม้แต่เจ้าแฝดน้องท่าเรืออย่างทิตาธรอักษรศรีคนนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่นิชิโนะเนี่ยปั้นจนเกิดในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่เราเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับคือโอกาสสำคัญที่ศศลักษณ์นั้นจะได้ยกระดับฟอร์มของตัวเองไปเหนือกว่าฟุตบอลไทยลีกหนึ่งสิ่งนะครับที่บุรีรัมย์ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ได้มองเพียงแค่การไปเล่นต่างแดนในยุโรปเท่านั้นเมื่อโอกาสมาถึงพร้อมและเหมาะสมที่บุรีรัมย์จะไม่เสียองค์ประกอบของทีมไปและสามารถปรับทีมได้เขาก็จะทำการเล่นในช่วงเลกสองของเคลีกมีผลต่อการเตรียมตัว ของศศลักษณ์แน่นอนครับกับการปรับตัวในต่างแดนเพราะเวลามันน้อยแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปในช่วงเลกแรกของเคลีกก็ตรงกับเลกสองของไทยลีกเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเตรียมตัวของศศลักษณ์ไปเยอะที่เกาหลีแต่องค์ประกอบโดยรวมของบุรีรัมย์ณขนาดนั้นพวกเขาจะเสียแบ็กซ้ายตัวหลักแล้วหาใครมาทดแทนไม่ได้มันก็ถือว่าดีอย่างเสียอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับว่าโปรแกรมลีกของเราเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับการย้ายทีมในเอเชียการปล่อยตัวนักเตะถ้าเกิดทีมไหนในเอเชียสนใจเด็กเราจริงๆเขาก็ต้องมาตามต่อในช่วงเลกที่สองซึ่งชุนบุ๊กก็คงจะมั่นใจในศักยภาพของศศลักษณ์ครับถึงติดต่อกลับมาอีกรอบแล้วก็สามารถปิดดีลกันได้ในที่สุดแม้ว่าโอกาสในการปรับตัวของนักเตะจะน้อยก็ตามขณะที่ข้อความในเพจของลุงเนวินก็มีการเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าเมื่อเวลาเหมาะสมมาถึงลูกต้องไปพิสูจน์ตัวเองในทีมบุรีรัมย์เนี่ยแฟนบอลทราบกันดีนะครับว่านักเตะจะเรียกคุณเนวินกับคุณกรุณาชิดชอบเนี่ยว่าพ่อกับแม่ฉะนั้นเนี่ยเขาก็แทนตัวเองเวลาบอกกับนักเตะพูดกับนักเตะว่าลูกและก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเมื่อมีโอกาสต้องสู้ให้เต็มที่ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคนพันบุรีรัมย์เมื่อเดินหน้าสู้แล้วต้องไม่มีถอยเมื่อลงสนามแล้วต้องไม่มีวันยอมแพ้หกเดือนกับสโมสรใหม่ด้วยสัญญายืมตัวสู้ให้เต็มที่คนทางนี้จะเป็นกำลังใจก้าวไปสู่ความสำเร็จตามความฝันของลูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยคุณเนวินชิดชอบคราวนี้ก็กลับมาที่เรื่องของบุรีรัมย์และเมื่อยืนยันปล่อยนักเตะไปแล้วแบ็กซ้ายใครจะมาแทนที่ครับตัวที่มีอยู่ในสโมสรถ้าเป็นตัวหลักเก่าหน่อยก็คือธินากรอสุรินทร์ที่ย้ายมาจากสุพรรณในช่วงก่อนหน้านี้และก็มีโอกาสลงเล่นในช่วงเลกที่สองเป็นกำลังหลักในช่วงของการ rotation ของกาม่าด้วยแล้วก็มีดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องธนิสรไพบูลย์กิจเจริญอันนี้ผมตามมาตั้งแต่ในชุดแชมป์โค้กครับในครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็มีโอกาสเล่นในช่วง pre-season ของบุรีรัมย์มาหลายต่อหลายครั้งติดเยาวชนทีมชาติแล้วก็มีรายชื่ออยู่บ้างเหมือนกันนะครับเป็นสำรองแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับจะได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาจริงๆไหมบุรีรัมย์อาจทำอะไรไม่คาดฝันสำหรับตำแหน่งนี้ก็ได้หรือแม้แต่อาจจะไปดึงนักเตะจากทีมอื่นๆแต่ว่าสเปคของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าณวันนี้เนี่ยแบ็กซ้ายกองที่การท่าเรือหลายต่อหลายคนที่เป็นตัวชั้นนำจะดึงมาได้ไหมหลายคนก็ถามเหมือนกันนะครับว่ามีโอกาสหรือเปล่าจะไปดึงที่ตาทรอักษรศรีมาผมก็บอกให้เลยนะครับว่าดีลครั้งที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์ไม่เคยติดต่อเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ผมไม่รู้ส่วนทีมอื่นๆล่ะแบ็กซ้ายนอกเหนือจากตัวชั้นนำอย่างที่ผมบอกไปแล้วของการท่าเรือเนี่ยทีมอื่นก็มีนะครับวัฒนากรสวัสดิ์ละครก็อยู่ในแผนการสร้างของทางเมืองทองไหนจะตำแหน่งอย่างเออร์เนสโตที่อยู่ในแคมป์ทีมชาตินะขนาดนี้ก็มีข่าวกับ บี จี แต่ว่าปิดกันยังไม่ลงนะครับเน้นย้ำว่าเออร์เนสโตยังไม่ได้เซ็นกับ บี จี นะครับที่เป็นข่าวไปก่อนนี้เนี่ยแต่ก็รอการเจรจาให้ลุล่วงซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าตกลงกันได้เรื่องของเอกสารก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดฉะนั้นเออร์เนสโตเนี่ยนะครับในมุมนี้เนี่ยก็คิดว่าโอกาสกลับไปกับบุรีรัมย์ก็คงจะยากคือนักเตะลมหวนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรยากมากสำหรับบุรีรัมย์น้อยคนจริงๆที่จะได้กลับไปนะครับผมก็เลยมองว่าโอกาสที่บุรีรัมย์จะท้าทายสมมุตินะครับถ้าจะเซ็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจหรือแม้แต่อีกหนึ่งคนที่เราไม่ได้พูดถึงกันเพราะว่ามีข่าวว่าใกล้จะปิดดีลกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วสำหรับกรกฎวิริยะอุดมสิริอาจจะมีโอกาสไหม ที่จะต้องขยายสัญญาต่อสัญญากันออกไปเพราะว่ากรกฎนั้นก็เคยเป็นตัวหลักก่อนหน้านี้มาและผมเชื่อว่าก็ไม่ต้องปรับตัวกับบุรีรัมย์อยู่แล้วเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับก็อยู่กับทีมมาหลายต่อหลายปีไม่งั้นสเปคใหม่ๆมันก็ยังมีเหลืออยู่ครับซึ่งบุรีรัมย์ก็เคยทำมาแล้วในการผ่าทีมช่วงฤดูกาล สองพันสิบห้า นะครับซึ่งก็ถือว่าโอ้โหทำได้อย่างเหลือเชื่อมากๆกับนักเตะไทยหลายต่อหลายคนที่เอามาแล้วไม่คิดว่าจะเล่นแล้วก็ยกระดับกับทีมได้แต่เขาก็ทำให้เห็นนะครับนี่ก็คือความน่าติดตามของบุรีรัมย์นอกเหนือจากการเสริมตัวต่างชาติผมติดเรื่องของตัวต่างชาติบุรีรัมย์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของบารอสทาเดลี่ว่าเป็นยังไงในมุมมองของผมหลังจากที่สื่อต่างๆก็คาดการณ์กันไปบ้างแล้วนะครับว่าปิดดีลกับบุรีรัมย์แน่ๆแต่มุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าโอกาสมันแทบจะเป็นศูนย์แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าผมมองว่าเป็นศูนย์มันจะเป็นศูนย์เพราะอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงนี้ยินดีกับพีศศลักษณ์นะครับแล้วก็อยากเห็นข้อความดีๆที่พูดถึงบุรีรัมย์และตัวของนักเตะเพื่อให้กำลังใจสโมสรให้กำลังใจตัวนักเตะด้วยเขาจะได้มีแรงผลักดันในการไปเล่นเพื่อชาติให้เราสามารถฝ่าวิกฤตเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองได้ทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กลับมาติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กันได้ใน Facebook และ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนลาไปก่อนสวัสดีครับ